นมกรจุลีนอบน้อม ธูปเตียนดอกซ้อม น้อมขาบไหว้สายังพระไตรรัตน์ พระศาสนา ม่อนขอปู๋จาวิสาขะเจ้า แปดเป็งล้านนาถือมาแบบเบา ประเวณีเฮาต่างฮู้ พระสูตรนิพพานและตรัสรู้ พระพุทธเจ้าโคดม วันศุกร์ต๋อนเจ๊า เก๊าเหง้าปฐมสลีโคดม พระสูตรแม่นมัน แปดเป็งปี๋เสร็จ เสด็จฝ่ายด้าน ออกจากพระครรภ์แม่ไท้ ตี้ระหว่างก๋างหนตางจ๋ำไว้ สองเมืองใหญ่กว้างปาลากบิลพัส เตวตหาต๋อนพระมารดาปิ๊กไปแอ่วบ้าน สาละพฤกษาใบหน้ากิ่งก้าน ออกดอกบานงามห่มปื้น ตุติยาโลกลาจุ่มจื้น ทลัดฮู้ได้ดวงธรรม หลังตุกกะละกิริยากรรม 6 ปี๋ทรงธรรมยังบ่ฮู้แจ้ง เหลือดูกกับหนังมังสาเหี่ยวแห้ง 6 ปี๋บำเพ็ญไขว่คบ ธรรมะดวงใสยังบ่ได้ปบ สังขารอ่อนเปียอิดโส พระอินทร์หันแล้ว อาก๋านนักโขจึงดีดซึ่งโช สามสายเป่งปอย สายนึ่งเข่งเหลือดีดไปสักน้อย ก็ปุดสะเด็นเหี่ยฟื้น สายสองเป๋นก๋างเสียงดังคลึกครื้น ระบำปั่นไฟหำต่อ สายสามซ้ำเยิน ยานเกินไปหนอ บ่เป๋นเพลงซอ เติมเต๊อะเติมเตย เหมือนนุ่งเตียวหลม ลิงเลอะลิงเลย แม่สีบ้านเจยน้องจัน เมื่อหันพระอินทร์ดีดปิณอย่างนั้น จึงฮู้แจ่มแจ้งแนวตางว่ามัชฌิมะ คือเส้นสายก๋างเป๋นมรรคาตาง ทลัดฮู้ได้ ปิ๊กไหว้มาฉันอาหารต้องไส้ ก็ตุ้ยปี้หมาเมื่อซ้อย ปัญจวัคคีย์ตัดหนีจ้องน้อย จากพระยอดสร้อยโคดม พระองค์นั่งนิจอยู่อาสลมสลีโคดมสิทธัตถะเจ้า เต้าเอกาต๋นบ่หมองมนเศร้า สงบเย็นดีเงียบมิด จึงสำเร็จผลสมดังความคิด ทลัดฮู้ได้ดวงธรรม แปดเป็งวันปุธ ต๋อนเจ๊าเข้ากำ ปี้เล่าไก่ดำ ทลัดฮู้แจ้ง ฝั่งน้ำเนรัญชราบ่แห้ง ประเทศอินเดียปี้น้อง เสด็จสัญจรตึงดอนตึงล่อง ตั๋วหนแห่งห้องเตียวไปเผยแผ่ธรรมะ หื้อคนเข้าใจ๋โผดผายเวไนยสัตตะโลกลา 45 ปี๋ ปี้น้องเจ้าข้า สั่งสอนศรัทธาทั่วทิศ ต้องเตียวสั่งสอนทลาบจีวิต จ๋นปอแก่เฒ่าจะลา พระชนมายุ 80 วสา เพราะสังขาราบ่นิ่มเตี้ยงมั่น มีเกิดตี้ไหนต๋ายมีตี้หั้น สังขารคนเฮามนุษย์ อรหันตาสัมมาสัมพุทธ เสด็จสู่เข้านิพพาน ระหว่างเก๊าไม้สาละสถาน ตัดวันอังคาร 8 เป็งปี๋ใส ตรงปี๋มะเส็ง 6 เป็งเมืองใต้ ขอจาละไหนเผียบเต๊ะ ละอ่อนสมัยใค่ห่มอาเละ ปากั๋นอวดอู้กำไถ ใจ๋เป่าสง่า ว่าล้าสมัยก่อมก็จักไขลุกลิกสวยนา อู้จ๋ากำเฮาตึงเจ้าแลข้า เมืองเหนือล้านนาม่วนล้ำ หลักธรรมกำสอนบวรจ้วยก้ำ ศีลธรรมอยู่ได้สุขเย็น เอาหลักธรรมะ ซ่วยสวะตุ๊กข์เข็ญหมดกรรมหมดเวร เป๋นสุขตั๋วลา องค์สัพพัญญูก้ำจูโลกลา เจื้อเต๊อะศรัทธาปี้น้อง แปดเป็งล้านนา อาวอาเปื้อนป้อง หื้อเว้นจากห้องอบาย สุราน้ำปิ๊ด ญาติมิตรสหาย มันห่มทำลายสมองต้องใส หื้อฮักษาศีลธรรมะใจ๋ใจ๋ เป๋นเหมือนคันไดก๋ายปะ เป๋นตางเป๋นเกิน เดินไปสักกะ สวรรค์และเข้านิพพาน จักป๊นจากตุ๊กข์สุขสามประก๋าน สาวจี๋แม่มานวงวานไก๋ไก๋ ป้อน้อยป้อหนานบ้านเหนือบ้านใต้ ผมไขว่าต๋ากล่าวจี้ แปดเป็งล้านนา ขีญาเต้านี้ ขอจบเต้าอี้วางลง ขอหื้อปี้น้องสุขสมประสงค์ จีวิตมั่นคงเหมือนกั๋นตั๋วนา จีวิตมั่นคงเหมือนกั๋นตั๋วนา